ทางวิศวกรก็มาชำนาญผู้เชี่ยวชาญอย่างอาจารย์ธเนศที่เชี่ยวชาญก็มาดูแล้วเพราะว่าไอ้ตรงโรงพยาบาลมันมีผนังกันดินลึกเลย นะมันไม่ใช่เหมือนฝั่งตรงข้ามที่ไม่มีผนังกันดินนั้นมันไม่มีดินสไลด์แล้วตึกทั้งหมดเนี่ยมันอยู่บนเข็มยาว60 เมตรซึ่งเข็มยาว60 เมตรเนี่ยตอนนี้ดินสไลด์ประมาณ20 เมตรทั้งเข็มเนี่ยมันลงไปลึกกว่าจุดสไลด์เยอะแล้วเราก็ติดดูตลอดมันก็ไม่ได้มีข้อกังวลแล้วก็มีแต่ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆแต่ที่ตรงไหนที่มีกังวลเราก็ไม่ให้เข้านะฝั่งตรงข้ามซึ่งไม่มีกำแพงกันดินมีโอกาสสไลด์เนี่ยก็ไม่ให้เข้าอยู่ดีงั้นผมว่านี้ก็มีการประเมิน โดยละเอียดแล้วที่มันแตกเนี่ยประมาณ5 เมตรแต่ diameter ของมันคือ6 เมตร6 เมตร 50มั้งแล้วก็ประมาณเนี่ย5 เมตรคูณ6 เมตร 50 5 เมตรก็ประมาณ30 ตารางเมตรน่ะ
แล้วตรงเสาเข็มตรงโพรงในสถานีตำรวจตรงนี้มันเราต้องทำยังไงต่อคะ
แล้วเดี๋ยวคงต้อง backfill เข้าไปอ่ะก็คือต้องเอาอะไรเติมเข้าไป เดี๋ยวเขามีขั้นตอนอยู่เดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าที่เขาดู
ตอนนี้ยังมีความกังวลในจุดอื่นไหมคะอย่างจุด slope ด้านตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องระวังทั้งหมดแหละเราคงประมาทไม่ได้ก็ต้องมีการมอนิเตอร์ตลอดอย่าเพิ่มสำคัญคือห้ามเพิ่มน้ำหนักเข้าไปตรงนี้ไงถ้ามีน้ำหนักกดมันก็มีโอกาสจะสไลด์ตรงฝั่งนี้ถูกไหมงั้นก็สองฝั่งนี้ที่มันจะมีโอกาสกินเข้าไปลึกได้ ก็ต้องพยายามไม่ให้มีน้ำหนักเข้ามาเพิ่ม ปิดเมื่อคืนก็มีการเทคอนกรีตลงมาเพื่ออุดตรงไอ้ จุดที่มันมีรอยรั่วนะก็เทคอนกรีตประมาณ700 คิวก็ประมาณ 1,500 ตันที่ลงไปแล้วนะแต่ว่ามันก็มีการไหลเข้าไปในหลุมบ้างก็เลยมีการตัดสินใจทางเจ้าที่ให้หยุดเพื่อให้รอให้คอนกรีตเซ็ตตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเช้านี้ลุยต่อ แต่ว่าเช้านี้ก็จะมีลุยอีกประมาณสัก1,000 คิว1,000 ลูกบาศก์เมตรก็ลูกบาศก์เมตรหนึ่งก็ 2.4 ตันก็อีกประมาณ 2,400 ตันก็ถ้าตรงนี้เรียบร้อยก็น่าจะทำสแลบคอนกรีตได้เดี๋ยวเขามีขั้นตอนที่เขาจะอธิบายอยู่ก็คิดว่าเป็นไปตามแผนที่กำหนดนะเรื่องสภาพอื่นก็ไม่มีการอาจจะมีดินสไลด์นิดหน่อย50 เซนตรงใต้ถนน ที่สามเสนที่จะไปทางนี้แต่ว่าก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงทางโรงพักก็นิ่งอยู่ มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มจากทางม.เกษตรก็ได้เป็น inclinometer ตัวที่วัดการเคลื่อนไหว ก็มีทั้งมหาวิทยาลัยเกษตรกับจุฬามาช่วยกัน มันก็มีการติดตั้งเตือนมากขึ้น ตั้งแต่สถานการณ์โดยทั่วไปของตัวดินก็น่าจะดี ของโรงพยาบาลเปิดให้บริการ 100% แล้วนะเช้านี้ก็ทั้งผู้ป่วยในผู้ป่วยนอกต่างๆก็คิดว่า 100% แต่ทุกคนขวัญกำลังใจดีฮะเจ้าพนักงานเจ้าที่พยาบาลคุณหมอก็เต็มที่ประชาชนมาก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะเชื่อว่าสถานการณ์ก็ stable ส่วนเรื่องฝนวันนี้จะมีพยากรณ์ฝนตกกรุงเทพนะประมาณ 70% จะตกทางฝั่งตะวันออกเยอะ เราก็เตรียมมาแล้วคือตอนนี้เราตัดท่อระบายน้ำหมดแล้วที่ผ่านแล้วก็ท่อระบายน้ำเองตัดเฉยๆไม่ได้ถ้าตัดปุ๊บเนี่ยอาจจะน้ำท่วมรอบนอกหมดเลยก็มีการตั้งปั๊มสูบเพื่อช่วยตัดน้ำที่จะเข้าบริเวณนี้แล้วก็สูบออกอย่างที่จะไปดูตรงสามเสนด้านนอกก็ตั้งปั๊มเพื่อดูดออกไปน้ำเจ้าพระยาทั้งทุกจุดมีเตรียมตั้งปั๊มน้ำเพื่อดักน้ำมีการตั้งกระสอบทรายถ้าไปดูสามเสนตั้งกระสอบทรายดักแล้วเพราะว่าน้ำมันก็จะมีจาก2-3ส่วนสามมาจากท่อระบายน้ำนี่เรา ตัดกันแล้วก็ดูดออกน้ำที่เราจะผิวดินเราใช้กระสอบทรายกั้น กระสอบทรายก็ต้องสามเสนกั้นเป็นเขื่อนละส่วนด้านอื่นที่มีการเข้าออกจะใช้กระสอบใช้ผังกั้นน้ำแบบชั่วคราวอะที่มันล็อกตัวเองก็ต้องมีรถเข้าออกเรากั้นไม่ได้ก็ถ้ามีฝนตกน้ำไหลก็จะใช้ตัวนี้กั้นเพื่อไม่ให้น้ำเข้า แล้วส่วนที่ฝนที่ตกลงมาเอง ในนี้การยากเพราะมันเป็นช่องเปิดแต่ไม่ได้เยอะประมาณเท่ากับปริมาณช่องเปิดน้ำฝนที่ลงมาในช่องเปิดอันนี้ก็เดี๋ยวคงมีตัวเตรียมตัวดูดในช่วยสถานการณ์น้ำฝนก็เดี๋ยวคงเตรียมการ ก็แต่ว่าวันนี้ก็คงไม่ได้ตกบริเวณนี้มากจะตกมากแถวฝั่งตะวันออกหนองจอกมีนบุรีตามคาดการณ์